เอาตังค์มาก่อนค่ะ
ยอมเป็นเสือที่อยู่ในกรงยังดีกว่าหมาที่ออกเห่าหอนนะครับ
พูดไปมาเหรอ
ใช่ครับบล็อกบล็อกแม่
เห่าซะน่ารักเชียว
มันน่ารักอยู่แล้ว แม่งรีบไปดูใจใครไว้สัตว์
ครับพี่ชายเปล่าอะไรอ่ะเพื่อนพี่ชายปะ ฮัลโหลครับอันนี้เพื่อนพี่ชายปะ
ปล่อยมันเป็นเรื่องคนสองคนเลย ในเกมเราเพื่อน
ถ้าจริงอย่าไปยุ่งกับเพื่อนละ
ไม่ใช่เพื่อนพี่เพื่อนคุณป่ะครับ ฮัลโหล
ครับให้หมอชุบแล้วครับ
เอ้าศพหายไปไหน
นู่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
เพลงเชี่ยเหรอ
คุณหมอเปล่าอะไรครับ พอดีให้เขาด้วยนะคุณหมอ
333ค่ะ
พอดีให้เขาด้วยครับ
ได้ค่ะได้
ครับ
คุณเรียกกระเป๋าอะไรคะ คุณที่สลบเมื่อกี้
146ครับ เจ็บครับ เจ็บ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็หายค่ะใช้ยานี้
เจ็บครับ
อุ้ย
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
แค่นั้นก็หายแล้วค่ะ
เออไอ้เหี้ยเจ็บแล้วมึงไปบอกเขาหายเจ็บไปไหนไอ้สัตว์
ขอเลือดเต็มก่อนไอ้สัตว์ขั้นแรกชนไม่ตายขั้นสองไม่เอากูตายเลย
เฮ้ยเหี้ยตั้มไอ้เหี้ยตั้มไอ้เหี้ยตั้มมันคือไอ้เหี้ยตั้ม
มานี่มานี่มานี่
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอ ขึ้นมา
แป๊บนึงเลือดยังไม่เต็มมันขึ้นไปมันไปนี่
โอ้โหไอ้เหี้ยดับเบิลเฮดเต็มเลยเพื่อน
ใช่เหรอ
ดับเบิลเฮดเต็มเลยพี่ดับเบิลเฮดเต็มเลย
เออกูเห็นแล้วสองตัวสองตัว
แบงตรงไหนพี่
ไม่สองพี่เป็น10เลยเมื่อกี้
เป็นล้านเป็นล้านพี่มันขับรถตามกันมา
พวกมึงไม่หนีแล้วมึงมาอะไรกันตรง
มันไม่รู้
รอดับเบิลเฮดมาหน้าโรงพยาบาลเต็มระบบนะวันเนี้ย มีใครในวอลหรือเปล่าฮัลโหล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 
ไม่น่าจะมีใครขึ้นวอกูบอกเลยไม่น่าจะมีใครเข้าวอนะ
มึงต้องทำเสียงลูกเขาแหละ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ไปมึงไปอยู่กับครูสลาไปแจ็คไป
ตัวพวกมึงไม่น่ารอด ไม่โดน
ไอ้แจ็คมึงไปโรงพยาบาลให้กูเลยสัตว์กูขอนอนก่อนหลอดกูบด มึงคุยกับหมอก่อน
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บไอ้บอกครับมาโดยปุ๊บครับทำบุญตั้งแต่ใดหนอได้ลงหอกับแม่เผยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลวงน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงสมูออกแรงนั่งตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บไอ้บอกครับมาเลยปุ๊บปั๊บ ทำบุญตั้งแต่ใดหนอได้ลงหอกับแม่หวยจับ ฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลวงน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับ
กูกูกู
ปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงสมูออกแรงนั่ง
หรอครับพี่
ตับหวานน้องสนใจไหม
พี่ครับ
หวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ตับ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 
ดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ ดูบัตรประชาชนอ่ะ
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยคนบ้าอะไรแต่งตัวอย่างเงี้ย มันมีแต่พวกเราเว้ย
แล้วทำไมต้องให้ดูอ่ะ
อ๋อผมมี นี่ก็อยู่ครับ ตีอยู่ครับ ตีอยู่
แล้วถ้าผมไม่ให้ดูอ่ะ
ไม่ให้ดูก็ไม่เป็นไรครับ
ไอ้ควายเอ้ยเสียงแจ็คกี้
ใช่เหรอ
มึงฟังไม่ออกหรอกูคุยไอ้กูรู้แล้วเนี่ยกูบอกแล้วมันไม่มีใครแต่งตัวอย่างนี้หรอกคนบ้าอะไรใส่หน้ากากอย่างเงี้ย มีแต่ชาวสวนแบบเรา มากับเพื่อนสองคน กูเห็นขี่รถอ่ะ บอกว่านี่
กูต้องกลัวมึงป่ะไอสัตว์ฮะ มึงไม่แค่เด็กมือนี่อ่ะกูไม่ใส่เกราะกับมึงด้วยกูเล่นแบบฮาๆอะไรเงี้ย
พี่ดูดิแต่งตัวไอ้เหี้ยน่าสงสัยไหมล่ะ
สรุปใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่100%ใช่ใช่ไอ้สัตว์
แทงเสาร์อาทิตย์อีกกูดูแบบพวก
เสาร์อาทิตย์อะไรล่ะ
โหลครับชื่ออะไรครับ
มึงดูดิแต่งตัว
ไปดูรถด้านนอกดิรถเขามีแต่เด่นๆยากที่อะไร
ฮัลโหลฮัลโหลอันนี้เสียงผมเปลี่ยนปะเสียงผมเปลี่ยนปะแบบวันนี้ผมไปแบบเอาไม้ไว้นู่นอะไกล
โอ้หนุ่มชื่ออะไร
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
ถามใครเหรอครับ
เนี่ยครับ
คนที่พูดอยู่คนไหนครับ
ดำๆครับผมเสื้อ ยีนครับ
ถอดหน้ากากได้ไหมครับในโรงพยาบาลครับ
ยีนครับ
เอาหัวมาถอดหน้ากากดูหน่อยได้ไหม
ได้ จัดไปจัดไป นี่
เย็ดเค
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
นี่
ครับไม่มีอะไร
คู่แฝดกันนี่คู่แฝดกันเนี่ยหัวเขียวเหมือนกัน
ให้เขาถอดได้ให้ดูได้ไหมครับ โหลครับ
เมื่อกี้เขาขอดูบัตรเขาบอกว่าแล้วถ้าผมไม่ให้ดูอะ
เสียงแจ็คกี้ไอ้เหี้ยผมได้ยินในเตียง
คนเนี้ยนะ
ใช่เขาพูดอย่างเงี้ย
ถ้าไม่คุยถ้าไม่
อ้าวแจ็คเมื่อวานแจ็คยังด่าตั้มอยู่เลยนะว่าแจ็คจะไม่ปลอมตัว
ตัวก็ไม่เนียนละ เอ้ย
กูอยากโดนบอลลูปอ่ะ
อันนั้นน่าเป็นเซิร์ฟสินะ
รออะไรอ่ะ
มาดิเฮีย กูต้องกลัวมึงป้าไอ้สัตว์ กูต้องกลัวมึงป้า มาดิเด็กเดือดลก
ใจเย็นใจเย็นนะหมอนะระวังหมอ
มาดิมาดิ มาดิ
ครับให้คนรักษาตัวเสร็จแล้วออกลงมาหน่อยได้ไหมครับ
พี่ตั้มเขามีเพื่อนคนหนึ่งนะพี่
เออระวังรถไว้ดูไว้ดูไว้
มากับกันอ่ะ ไหนวะอยู่ไหน
โอ้โหรองเท้าก็ไม่ใส่ด้วยเฮ้ย
ร้อนตีนไปแล้วหนุ่ม
เฮ้ยอย่าไปถีบเขา
อย่า
ยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นไผ่อ่ะ
เนี่ยมันดูท่าเดินก็ตีน
พี่ระวังความ
อย่า
อย่าต่อยเขาอย่าต่อยเขาอย่าต่อยเขาเลยไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร โอ้พระพี่ชายขอตรวจบัตรหน่อยได้ไหม
อย่างโง่ดิ
เอาไอโดนอยู่ไหนอ่ะ
มาดิสัตว์มาดิ มาดิเชี่ยมาดิ
เอ้าวิ่ง
ชนเขาเหรอ
เขามาวิ่งกลางถนนนะผมก็ไม่รู้อ่ะ
จะไปชนเขาจะชนเขาป่ะน่ะ
ไม่รู้เขามาวิ่งกลางถนนผมก็นึกว่าพอดีเดินมาไง
อย่าร้องนะถ้ากูทำอ่ะมึงอย่าร้องกันนะไอ้สัตว์ มาดิ มาดิเชี่ยมาดิมึงมาดิเด็กนรก
อย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
มาดิเชี่ยมาดิสัตว์
อย่าล้นอย่าล้น
เออสวย
อย่าล้นอย่าล้น
อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างเอาดิ
ไป
เอาดิเอาดิเอาดิอย่าลุมอย่ามั่ว
ออกไปออกไป
ไปดิใครอ่ะ
ออกไปดิ
สมบีเล่น
ด้วยเคสเยอะปะลากเลยปะ
ไม่น่ามีนะพี่ว่า
โอเค ตายตาย
ตายปะตายปะ
ตายแล้วเลือดออกเราปล้นเลย
เช็คก่อน
ให้สมพีปล้น
เช็คเลยเช็คเลย
ได้ปล้นได้ปล้นได้ เคสเดียวไหมบอสมึงว่า
ไอ้นี่มีในตัวมีอะไรบ้าง
ไม่ต้องเมื่อกี้ไปบ้านดีจีเขายังไม่ตีเลย
มีสวิตเบสกับไม้พู
โอ้โห
นั่นแหละพี่1 ใน 5
แจ็คกี้แหละ
ไม่สมพีได้ยินเสียงแจ็คกี้ในเตียงก็ปลอมไม่เนียน
เออแจ็คกี้กับแจ็คกี้
แต่พี่แน่ใจหรอเฮ้ยผมว่าน่าใช่แล้ว
เฮ้ย
ใช่ใช่
เมื่อกี้
แน่ใจเฮียแล้วเขาหนีมาขนาดนี้มึง
เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้เห็นเหยียบหมาโทษครับ
เขาจะพูดงี้นี่กูพูดจริงนะขอโทษถ้ามึงไปตั้งใจชนเขาอะ
เอาก็ไม่รู้ก็เขา มาให้ผมเหยียบเองปะ
มันไม่ได้บอส
อะไรป่ะพี่
อย่าร้องแค่นี้แหละไอเด็กเฮียเนี่ยอย่าร้องนะ
เฮ้ยเองมีน้ำมันป่ะเติมน้ำมัน
กูเหยียบมึงเรื่อยๆด้วย กูไม่แจ้งใบกับมึงเลยเดี๋ยวกูเล่นกับมึงไอ้สัตว์
มีเปย์ไหมกูอยากเอาเขาไปเนี่ยไอ้ฮูลาฮูปลาวามั่งใครมีเปย์ปะใครมีเปย์ปะ
ไม่มีเลยพี่
ทันแล้วล่ะกูว่าเดี๋ยวหมออะไรมาแล้ว
อย่าร้อง
เอามีป่ะมีป่ะห่อเลยห่อเลยห่อ
ใครมีเปย์ไหมหรือพี่โจชนในรถมีไหม
พอมากูโดนห่อเดี๋ยวกูบอกเดี๋ยวกูไปส่งโรงพยาบาลเอง
นี่ผม
ดูดิกูจะโดนจับไหม ไปต้นตะเบกู
นี่เรียบร้อยเห็นหัวแล้ว
ได้ปะ
ไป
ว้าวแจ็คกี้นี่นะ ขับเล่นๆอ่ะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวไปส่งโรงพยาบาลถ้าเจอตำรวจปุ๊บก็นั่นแหละไม่โดนจับ แบบที่เขาทำกับเรา
พี่โฉรถว่างปะ
ลากเล่นเลยแล้วถ้าตำรวจมาเจอเราก็บอกว่าไปส่งโรงพยาบาลปะ
ไม่มีปัญหาทำมาทำกลับครับ ไม่โกง
ไปส่งโรงพยาบาลครับ
ไปส่งโรงพยาบาลครับ
ปล่อยเลยครับเดี๋ยวหมอ
เมื่อวานผมก็ไปส่งอย่างนี้นะครับผมไปส่งมาตามมาเลยครับตามมาเลยตามมาเลย
เดี๋ยวผม
ตามมาเลยครับตามมาเลยครับผม
เร็วนะ
เขาไปส่งข้างในดิ มาส่งราคาพี่ตำรวจ
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บไอ้บอก
ถามเลยครับคุณหมอ
ทำบุญตั้งแต่ใดหนอได้ลงหอกับแม่หวยจับฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลวงน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่ว
จะบินเลยไหมครับ
ใส่แล้วใส่แล้ว
สวัสดีครับพี่แจ็คกู้
ตั้มอย่าร้องนะถ้าน้องมึงทำกับกูไว้แล้วมึงพูดอย่างนั้นอ่ะอย่าร้องนะกูบอกให้เดี๋ยวกูไปเล่นกับมันคนเดียวด้วย
ตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหม
ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรกูไม่ได้โกรธอะไรมึง
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บไอ้บอกครับอะไรปุ๊บปั๊บทำบุญ
ตอนนี้6
ได้ลงหอกับแม่หวยจับ ฟ้ามืดฟ้าปิดฟ้าหลวงน้องอย่ากลัวพี่จะไปรับ ฟ้าแลบฟ้าแลบปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงต้องหัวออกแรงนั่งตำทำไม ตับหวานน้องสนใจไหม ตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่อยากให้น้องกินตับ ตับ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 
ฮัลโหลครับพี่
เอาบอสมึงจะคุยอะไรกับเขา
เมื่อกี้กูไปพับเขาอ่ะฮัลโหลครับพี่แจ็คผมขอโทษครับพี่ ที่ผมชนพี่แล้วก็ ที่ผมบัฟพี่ด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผอ
โดนแทงมาเหรอ
โดนใช่ครับไม่ครับผมสะดุดล้มครับเมื่อกี้
อ๋อ
JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA